สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ ในวันนี้นะคะไอก็จะมาแนะนำอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม Blade and Soul กันเลยค่ะ กับกิจกรรม Soul Pass ซีซั่นสามนั่นเองค่ะ และในรอบนี้นะคะก็มาในธีมผู้พิทักษ์ดวงดาวนั่นเองเนาะ โดยซีซั่นสามในรอบนี้นะคะ มีของรางวัลอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามากดดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกก็มาติ๊กตรง Soul Pass ซะก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจกันไปนะคะ เพราะว่าตัวกิจกรรมเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกันเองนะคะ เพราะว่าเขาอัปเดตมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ และตัว Soul Pass กิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็อยู่กับเรายาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเลยค่ะ โดยของรางวัล Soul Pass ซีซั่นสามในรอบนี้นะคะ ก็จะตามนี้เลยค่ะ ของรางวัลปลดสูงสุดก็เช่นเคยนะคะ อยู่ถึงขั้น แปดสิบ กันไปนะคะ แล้วก็ตัวกิจกรรมที่เราสามารถทำ quest ภารกิจต่างๆ เพื่อเก็บสะสมเลเวลพาสตรงนี้เนี่ย ปลดของรางวัลแต่ละชั้นนะคะ ก็โอ้โห สูงสุดที่ขั้นที่ หก กันไปเลยนะคะ เออ อยู่กันยาวๆค่ะ ทำกันยาวๆนั่นเองค่ะ quest ต่างๆนะคะ มีอะไรทำกันบ้างก็มาดูได้ในส่วนของหน้าต่างนี้นะคะ ส่วนของรางวัลหลักๆนะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหินคริสตัลคลื่นสวรรค์สีต่างๆนะคะ ที่เอาไว้สำหรับอัปเกรดตัวประดับเซตใหม่ของเรานะคะ รวมถึงยันอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี นะคะ วิญญาณล้ำค่านู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งก็อย่างที่ว่านะคะ มันก็จะเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ที่ใช้กับของเจนปัจจุบันกันเลยนะคะ เออ ถือว่าเป็นของใหม่นะคะ แต่ว่าของรางวัลครึ่งหลังล่ะ อ่ะ ของรางวัลในส่วนของโซพาร์ทพรีเมียมมีอะไรนะคะ เราสามารถมากดตรงหัวข้อแนะนำของรางวัลหลักกันได้นะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ในเมื่อมาในธีมผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวใช่ไหม ก็เท่ากับว่ามันก็จะต้องมีชุดแฟชั่นเซตใหม่นั่นเองค่ะ นี่ เราสามารถมากดดูชุดแฟชั่นณตรงนี้ก่อนได้นะคะว่า เฮ้ย ของในรอบนี้ชุดสวยหรือเปล่าเป็นอย่างไรนะคะ กดมาดูมาลองใส่กับตัวละครหลักของเราก่อนได้นะคะ เพื่อชั่งใจก่อนว่าเฮ้ยเราควรจะปลดโซพัสดีหรือไม่นะคะ ชุดก็เป็นตามนี้เลยค่ะ และรู้สึกว่าชุดนี้นะคะ จะมีท่าเต้นพิเศษด้วยนะ อืม แต่รู้สึกว่ายังคงบั๊กอยู่นะคะ <laughs> เออ น่าเสียดายนะ แต่ว่าไม่เป็นไรไง เราเอาชุดมาก่อนใช่ไหม แล้วก็รอทีมงานเขาแก้บั๊กในส่วนนี้กันไปนะคะ เราก็จะได้ท่าเต้นสุดพิเศษนี้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็หน้าตาชุดเนาะ มากดดูกันได้นะคะ แต่ว่านอกจากชุดแฟชั่นแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะคะ กับน้องเทพธิดาแห่งดวงดาวนั่นเอง น่ารักมากอะ เฮ้ย ถ้าเกิดได้น้องมานะคะ ก็จะเป็นแบบชุดธีมเดียวกับตัวละครของเราที่ใส่ชุดแฟชั่นเซตใหม่เลยนะ ทีนี้นะคะ นอกจากชุดแฟชั่นเซตใหม่แล้วนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่โอ้โห ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ ก็นี่เลยค่ะ กล่องสมบัติหุ่นยนต์สังหารนะคะ หรือก็คือประดับ gen ใหม่จาก dungeon โรงงานหุ่นยนต์สังหารนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีประดับเซตนี้ gen นี้นะคะ ก็โห อยากจะบอกว่าแนะนำในการปลด Soul Pass เอาของรางวัลสุดพรีเมียมมากๆเลยนะ เพราะว่ากล่องที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นกล่องประดับที่เราสามารถเลือกชิ้นได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดขาดชิ้นไหนอย่างไรเนี่ย ก็สามารถจิ้มเลือกได้เลย แต่ถ้าเกิดขาดทุกชิ้นนะคะ ก็เลือกใช้ได้ถึง สาม ชิ้นใส่ไปได้เลยนั่นเองค่ะ ไม่ต้องแบบโอ้โห ลงดันหาให้เหนื่อยอะแค่ปลดพาสนะคะ ก็ได้รับของรางวัลณตรงนี้เลยค่ะ และนอกจากจะได้ประดับของหุ่นยนต์แล้วอะก็มีเรือเทวโลกด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ทำตัวใหม่อะไรมา แล้วก็ขาดประดับ gen ใหม่ทั้งเซตเลยอะ ก็เพียงแค่ปลดพาร์ทในรอบนี้นะ ก็ได้ประดับครบเซตกันเลยนะ โอ้ ได้ทั้งเรือเทวโลก แล้วก็ได้ทั้งของหุ่นยนต์ด้วยนะคะ ครบหกชิ้นเลยอะไม่ต้องลง dungeon ให้เหนื่อยเลยอะแถมก็จะได้วัตถุดิบในการมาตีบวกประดับด้วยนะ อืม Soul Pass ซีซั่นสามในรอบนี้ ใครที่แบบเป็นตัวละครใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งปั้นมาใหม่ทำตัวที่สอง สาม สี่อะไรเงี้ย ปลดรอบนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ และรู้สึกว่านอกจากชุดแฟชั่นเซตใหม่ในรอบนี้นะคะ แฟชั่นเซตนี้เนี่ยคือเขาได้กล่องอาวุธลวงตาหรือว่า skin อาวุธด้วยนะเอ้ย หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าไม่สามารถกดดูได้ภายในเกมนะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าหน้าตา
ตัวสกิน
เป็นอย่างไรเดี๋ยวไอแปะรูปตรงนี้ให้นะคะ อ่ะ <laughs> ก๊อปรูปมาจากลิงก์กิจกรรมกันเลยนะคะ ให้ดูตัวอย่างว่าคร่าวๆเป็นแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยนอกจากความพิเศษที่เป็นชุดแฟชั่นเซตใหม่ที่ไอมองว่าได้จุใจอยู่นะ เพราะว่าได้ทั้งสัตว์เลี้ยง skin ใหม่ ชุดแฟร์เซตใหม่ ประดับก็ครบ gen กันไปเลยแล้วเนี่ย ก็มีของรางวัลเพิ่มเติมในส่วนของ Soul Pass ซีซั่นสามกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ ในกรณีถ้าเกิดเรานะคะทำคะแนนเกินนะคะ คะแนนในที่นี้เนี่ยก็คือในส่วนของการอัพเลเวลพาสนะคะ เกินทุกๆ สองพัน คะแนนนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลพิเศษก็คือถุงคริสตัลหินคลื่นสวรรค์นะคะจำนวน ยี่สิบ ถุงด้วยกันเลยนะ เฮ้ย ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าในการที่เราจะตีประดับต่างๆเนี่ย มันใช้วัตถุดิบพวกนี้เยอะนะคะ การที่เราได้เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยค่ะ แต่ถ้าจะถามกันว่า อ้าว แล้วเราจะทำให้คะแนนเกินได้อย่างไรนะคะ ถ้าสมมติเราเก็บเลเวลพาสเนี่ย จนครบถึงของรางวัลที่ปลดชั้นที่ แปดสิบ แล้วใช่ไหม เออ มันจะเกินอย่างไรนะคะ มันก็สามารถเกินได้ค่ะ นั่นก็เพราะว่า ตัวภารกิจ quest ต่างๆ ในตัวกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยเขามี quest เกินให้นั่นเองค่ะอ่าถ้าเราอยากจะได้ของรางวัลตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ทำ quest เกินซะเราก็จะได้แต้มเพิ่มเติมในส่วนนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือทำ quest แบบทะลุหลอดกันไปเลยอะแล้วเราก็จะได้รางวัลตรงนี้เพิ่มเติมมานั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของโปรโมชั่นปลดพาสในรอบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เก้า หรือว่าร้านค้า diamond ภายในเกมนะคะ ตรงหน้าต่างโปรโมชั่น แล้วก็หัวข้อ Soul Pass ซีซั่นสามนะคะ แพ็กเกจในรอบนี้นะคะ เขาก็จัดเซตใหญ่มาให้นะคะ ก็คือแพ็กเกจผู้พิทักษ์ดวงดาว Soul Pass ซีซั่นสามค่ะสำหรับแพ็คนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ชุดแฟชั่นแบบไวๆแบบครบเซตนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน diamond นั่นเองค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้แฟชั่นครบเซตกันแล้วนะคะ ได้ทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็ skin อาวุธด้วยเนี่ย ก็จะได้บัตรปลด Soul Pass ด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากบัตรปลด Soul Pass แล้วนะคะ ก็จะได้ขวดปั๊มเลเวลด้วยอ่าซึ่งจะเป็นขวดปั๊มเลเวลของตัว Soul Pass นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็จะได้พวกกล่องตาประทับนะคะ ก็จะเป็นขั้นสีม่วงเลยนะคะ ก็มีทั้งเรือแห่งเทวโลกแล้วก็หุ่นยนต์สังหารค่ะ ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดซื้อตัวแพ็กเกจตัวนี้แล้วนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวชุดที่เราได้มาเนี่ย มันก็จะซ้ำกับในตัวของรางวัลใน Soul Pass นะคะ เพราะว่า Soul Pass เนี่ยถ้าเกิดเราปลดชั้นของรางวัลจนถึงชั้นที่ แปดสิบ เนี่ย เราก็จะได้ตัวชุดแฟชั่นเซตนี้เหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ skin อาวุธด้วย แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงที่เหมือนกันอีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มีตัวละครหลายตัวใน ไอ ดี นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าซื้อแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ตัวชุดที่เราได้มาจากแพ็กเกจเนี่ย ก็เก็บในกล่องจดหมายไปก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราซื้อของในร้านค้า diamond เนี่ย ของทุกอย่างนะคะ จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายค่ะ แล้วเมื่อเข้าสู่กล่องจดหมายนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าต่างที่เราเนี่ยสามารถเทรดของให้กับตัวละครอื่นๆใน ไอ ดี ได้นั่นเองเนาะ เพราะว่าในส่วนของรางวัลพวก Soul Pass เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารับของรางวัลในตัวกิจกรรมตัวนี้แล้วอะ ของทุกอย่างนะคะ มันจะเด้งเข้าสู่ตัวละครของเราโดยทันทีเลยค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่เห็นไหม เท่ากับว่าถ้าเกิดเราซื้อแพ็กเกจตัวชุดไว้แล้วใช่ไหม แล้วเรากดออกมาใส่เลยเนี่ย มันก็จะทำให้เราเสียดายในส่วนของรางวัลชั้นที่ แปดสิบ ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่ามันก็ได้ซ้ำมานึกออกปะ แล้วพอมันเข้าสู่ตัวละครเราโดยตรงเนี่ย ชุดพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถเทรดได้หรือว่าขายต่อให้ใครได้นะคะ เออ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ แต่ว่าสำหรับใครถ้าสมมุติว่าแบบ เออ ฉันไม่ได้แบบสนใจที่จะทำ Soul Pass ถึงของรางวัลขั้นสุดท้ายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าซื้อแพ็คปุ๊บแล้วก็จบเลยนะคะ อยากซื้อมาใส่สวยๆ อันนี้ก็ทำได้นะคะ ก็แล้วแต่สะดวกกันไปเนาะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่แบบว่าบางคนเล่นตัวละครตัวเดียวแบบอายเป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดอยากจะปลดพาสนะคะ ในส่วนของ Soul Pass เพื่อเอาของรางวัลส่วนอื่นต่างๆเนี่ยอะ ถามว่าจะให้แนะนำซื้อแบบไหนได้บ้างนะคะ แบบว่าไม่อยากได้รางวัลซ้ำอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำว่าซื้อในส่วนของบัตร Soul Pass ธรรมดาก็ได้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่น diamond นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลืออื่นๆนะคะ ก็จะเป็นพวกขวดปั๊มเลเวลนะคะ ในส่วนนี้ก็สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเออไม่ค่อยมีเวลาทำ quest ภารกิจต่างๆในกิจกรรม Soul Pass นะส่วนนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ขวดปั๊มเลเวลตรงนี้นะคะ ทดแทนกันได้นะคะ ใช้มาปั๊มเลเวลตัว Soul Pass ได้นั่นเองค่ะ โดยรายละเอียดของกิจกรรม Soul Pass ซีซั่นสามก็จะมีเท่านี้นะคะ ส่วนระยะเวลาของตัวโปรโมชั่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าระยะเวลามันจะไม่เท่ากันนะคะ ระยะกิจกรรมเนี่ยก็คือเราทำเองในเกมเนี่ยได้ยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ แต่ว่าระยะโปรโมชั่นนะคะ ระยะโปรโมชั่นก็คือตัวของ เอฟ เก้า ที่เราจะซื้อไอเทมเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบัตร Soul Pass หรือว่าตัวแพ็กเกจ Soul Pass หรือว่าตัวขวดปั๊มเลเวลเนี่ย จะสามารถซื้อได้จนวันสุดท้ายเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อไอเทมเพิ่มเติมนะตรงนี้เนี่ย เพื่อเอามาอัปเกรดในส่วนของระบบ Soul Pass เนี่ย ก็ควรจะซื้อก่อนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของเรื่องระยะเวลานะตรงนี้เนี่ย ก็อย่าลืมคำนวณเวลาให้ดีกันด้วยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็สามารถติดตามอายได้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะ อายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อายก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ